วันนี้กุ๊กไก่มาบุกถึงล้อแม็กยางเลยนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมลายแม็กลายยางหล่อๆเท่ๆเดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นแม็กนะคะของร้านเอแวมไพของเรานั่นเองนะมีลายแม็กให้พี่ๆเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนชอบล้อแบบไหนดูไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่ จะนำไปติดรถให้พวกพี่ๆอย่างหล่ออย่างเท่เลย เดี๋ยวเราชมกันเลยนะคะ อยากจะได้แบบไหน ด้านนี้จะเป็นโช้คนะคะ นี่ แนวการแต่งออฟโรดของเราต้องดูโช้คพวกนี้ไว้เลยนะ เป็นโช้ค Profender นั่นเองนะอ่ะลายแม็กล้อๆแท้ๆอีกแล้วค่ะ เป็นไงคะแม็กกับคนอันไหนใหญ่กว่า โอเค วันนี้กุ๊กไก่มาบุกถึงล้อแม็กยางเลยนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมลายแม็กลายยางหล่อๆเท่ๆเดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นแม็กนะคะของร้านเอแวมไพของเรานั่นเองนะ มีลายแม็กให้พี่ๆเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนชอบล้อแบบไหนดูไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่ จะนำไปติดรถให้พวกพี่ๆอย่างหล่ออย่างเท่เลย เดี๋ยวเราชมกันเลยนะคะ อยากจะได้แบบไหน ด้านนี้จะเป็นโช้คนะคะ นี่ แนวการแต่งออฟโรดของเราต้องดูโช้คพวกนี้ไว้เลยนะ เป็นโช้ค Profender นั่นเองนะอ่ะลายแม็กล้อๆแท้ๆอีกแล้วค่ะ เป็นไงคะแม็กกับคนอันไหนใหญ่กว่า โอเค